สวัสดีครับสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานนะครับวันนี้กะนะครับ พาพี่น้องเฮา มาเก็บเอียงก็คือ
ขี้เหล็กครับนี่
ขี้เหล็กครับพี่น้องเด้อหลังจากจามาหลายมือจนเงาะโป่งแล้วนะครับผม นี่ครับ เก็บด้วยบ่าวยัง
บ่าวมึมครับ
บ่าวยังก็
บ่าวมึมครับ
บ่แม่นทศพลตัว
โอ้ท่านสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีครับโอ
โอ้ เออ้โอ
สวัสดีครับพี่น้อง้บ้านเฮาครับ
ยเนาะ
มื้อนี้มาเก็บขี้เหล็กแล้วครับผมมื้อนี้ เก็บขี้เหล็กคือเก่าลูกพี่บอกครับ
<laughs> ขี้เหล็กยอดงามบ่
งามครับ
ใส่เอาพี่น้องเฮาเบิ่งดู
ไม่ต้องเขียนคิวเลยครับนี่
ใส่ บ่ต้องหยังก็
สุดยอด ไม่ต้องเขียนคิวครับ
บ่ต้องเขียนคิ้วก็งาม
งามงาม
ครับสวยๆนะครับ มาตรฐาน นี่ครับ ติ ตัดพร้อมแต่งกิ่งไปพร้อมเลยนะพี่น้องเลยนะครับเพราะว่าเขาขี้ขานมา บนแต่งอีกนะครับ นี่หนีบกับหนีบกับเลยนะครับกรรไกรแต่งกิ่ง เขาแน่บ่เขาแน่ครับ
ทางที่ลุยเขาเล็บของ
<laughs> ผู้ใดยอดหนึ่งนะ อันทศพล
ครับผมครับ
บักที่ละเดียดดอกเว้ยบ่เป็นทศพลมันเปลี่ยนชื่อแล้วพี่น้อง
ที่ละเอียดครับ เธอจะพ้นมาลุงครับ
บ่ลุง
ได้เปลี่ยนที่ละเอียด
เป็นที่ละเดียด <laughs> นี่บอกเบิดได้ในเบ้า หากออกรถเป็นไงนะไปต้นต่อไปพี่น้อง นี่นะแม่นเบิดต้นนี่
นี่เป็นยอดอัวครับ ยอดเหนียวไม่ต้องลวกกันกินได้ครับ
ปลา
มันอัวดีครับ
มันอัวดิ
บ่มีขมเลยครับนี่
บ่ต้องลวกเลยบ่
ไม่ต้องลวกครับพักกระเดาดิบก็ยังกิน
มันก็กินได้บ่ นะครับแต่งออกแล้วก็จะเป็นจังซี่นะครับ มีมิ่มจากหางบ่
มีครับมีครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ
อยู่ไส อยู่ทางใดอีกล่ะ
มาน้ำบานซ้ำเจียนเนี่ย
โอ้เพิ่นตัดแจงดีไว้เนาะ
วัวดีครับเนี่ยดูพี่
กระตาเฮาพอบ่ล่ะครับ
พอนะครับยีแดงทุ่งปุยแล้วครับมาใส่ไป
โอ้เอามาผิดอันแล้วบางทรง เอางาอันเอื้อละเอาออกนะ แต่งจังซี่ฝนลงก็สิออกอีกนะแต่งงาน่ะมันเลยเออละงาหลักมันเลยเออนั่นล่ะ ค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้องเด้อ อันใดงานบ่งามเฮาหนีบออกเลยพุ่นน่ะงาหลักมัน เออเนี่ยนะเนี่ย นี่ใช่เอาออกเลยนะ ลีลาวะบักมึมไหม อุ้ยเนาะตัดอยู่เว้ย
เอา
พระเอกของช่องไหม
ตัดนั่นนะครับตัดความเรียบร้อยหน่อยนะอันนี้ครับเป็นยาขี้เหล็กนะครับได้เข้าใจผิดได้ดิ
ว่า
กระเดาครับ
มาเปียเปียเปีย เริ่ม เตรียมอยู่พุ่นน่ะ
ตะปูได้พี่
กระตะปูล่ะ
ลูกน้องมันคนออกอยู่
บ่คนออกเฮ็ดหยังคือบ่เฮ็ด
อันจะไว้ปวกอยู่คนนี้
ปัดลงเลยโอ้ย
มันก็สิเหมือนแห้งตัวพี่ตั้งแต่เมื่อเช้า
เฮ็ดหยังอ่ะ
ฮะ
นั่งเล่นโทรศัพท์อ่ะ
ว่าครับนอนเปลี่ยนเดี๋ยว
<laughs> เอามือกวยอูอ่ะ
มือไปพู
จ้างมานอนเว้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลดครับสำบาย เกินนี้บ่มีอีกดอกเบิ่งแล้ว ปัดปัดปัดเออ อันไหนมันดึงยางเขากับมีดเออ เอาละ
คนละสายพันธุ์เนี่ยครับ
อันนี้มันก้านแดง
พันธุ์ก้านแดงเนี่ยคือมันน่ะเนาะ
สีแดงเขาผลิตแล้ว
เนาะครับผลิตครับตัวนี้ผลิตมาไงครับสีส้มครับ <laughs> สีแดงว่าดี มันถึงได้กี่ไว้
ตัดออกรถนี่เบา ตัดกลับตัดกลับเลย เออละ เออ
มันเกียร์แล้วบ่ต้องเดือดร้อน
เนี่ย เออละพอ
นี่เนี่ยดูวาง
เนาะ อันนี้เป็นก้านแดงนะครับ หลีปัดปัดปัดเลยว่าซั่นน่ะ หักทีละตัว นี่พี่น้อง เฮาหลีมันโลด ถ้ามันหนีบบ่ได้ มันหลีบ่ได้ เฮาก็นั่น นี่ข้างล่าง หนีบเอาโลด เออละ โอ้ย พยุงให้หลับแม่นเบา
เนี่ย
นี่เบาไอ้เนี่ยนะ งานน้อยๆ สองไอ้นี่ไหม
เนี่ย
เออละ เออละ แล้วก็เอาลากคอมันขึ้นมาไว้พี่ นั่นละ ลากขึ้นมาไว้พี่ เดี๋ยวทับต้นแดงเด้อ ผู้ใดตัดแล้วก็บ่าวแท้เลยนั่น
บ่แม่นครับ ตัดตอนไว้แต่มัน
บ่แม่นดอก
ปล่อยยาวหลายมัน
ตัดของผมนะครับเบิ่ง
มันงามครับ บ่งาม
โอ้ย ตัดแล้วเอาแนวถมไปพร้อมเด้ ย่านแต่เฮาเห็นนะ มาตรฐานอีหลีว่ะ พูดนะ นี่ อย่าลืมนะ เก็บเนี่ยนะ
ตัดแล้วก็เก็บอีก
นี่นะครับ มาเรื่อยๆ พี่น้องนะครับ บรรยากาศดีๆ นะครับ ร่มรื่น ร่มรื่นนะครับผม เอา พ้องูจักตัวบ่ เวลาตัดเนี่ย
โอ้ย กล้าอยู่ครับ
ฮะ
เจอเจียงแล้วปาดเอาแล้วครับ
เก็บขี้เหล็กสู่พี่สู่น้องเบิ่งพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ย จั่งซี้ มึง ไปละ ลีเอารถ เดี๋ยวเขาจะไปลีออกคือเก่าหั่นละ เขาเจ้าหาลางคนเขาเล่าลีเอาเลยเด้อ ตัดสั้นกว่านั้นเนี่ย เออ ละ ตัดออกอีก สั้นหลาย
มันต้องเอาไปเดสูงเลยพี่
ว่า
ครับ เนี่ย เขาตัดสั้นๆ ไว้ ไม่ได้สูงไง เวลาเก็บ
มื้อนี้ได้กล้วยจักเคียมื้อนี้
มื้อนี้บ่ครับ
ที่ได้แต่งกล้วยพร้อมเลย
10 กว่าเคียบ่ครับ
เป็นตาได้พอ 300 บ่มื้อนี้เฮา
ไม่ ว่านับเป็นเงินบ่ต้องห่วงครับ ไกลสาม
ถ้าบ่แจกเขา
ครับ กันมาแจก แจกแถม
ทั้งแจกทั้งแถมนะครับ รถแรกแจกแถม โอ้ ยามมื้อแลงครับ แดดยุบพอดีเลย เอาล่ะ โอ้
มันยาวโพด
บ่ยาวดอก
มันเก็บยากพี่
น้ำไหลอยู่บ่นี่ ไหลอยู่เนาะ อย่าใกล้หนองเด้อ ปลาขึ้นมากินเด้อ
เอามันไล่กินขี้โคทั้งโคกเนาะ
เออ ปลา
ครับ ไล่กินขี้โคทั้งโคก
ปลาไล่กินขี้โคทั้งโคก
เป็นจังได๋ซั่นดอก
ผัดวาอีกละ โอ้ พอ เสียมันตายเลยติหั่นน่ะ
เอามาเดียกลางเลยพี่
โอ้ นะครับบรรยากาศแรงๆนะครับ ผมย่างเก็บขี้เหล็กนะครับ ผมหลายนะครับ หลายโซนนะครับ แต่ว่าผมเลือกเอาโซนนี้ก่อนนะครับ
นี่ตัดหญ้าแล้ววันนี้ครับนี่
ตัดหญ้าแล้ว
ครับตัดหญ้าแล้ววัน
เบิดต้นไม้ยักต้น
ต้นไม้ไปสามครับ
ไปสามหักจักเท่าไหร่ดีบุ
โมขาพอดี
โมคะมีโมคะพร้อม ห่วยผัดไหวเอาตัวนี้ขึ้นสูงเดี๋ยวหำ
เงียนลงเลยเนาะ
ตัดลงเอามันลง โอ้เห็ดเกเดียอยู่เว้ย
แต่มันหลัดขึ้นก้อนมู
เพี่ยเพิ่นน่ะ เอายอดนี้ เออละ
นี่ก้านแดงนี่เขาละครับนี่
ก้านแดง เขาฮิตสีแดง
ก้านแดง เขาเฮ็ดสีแดงครับช่วงนี้
สีแดงมันเสียบ
สีแดงมันช่วงสีแสบครับมันสีออก
เอาออกขนึกตัดหญ้ายากเด้
มันสีขมอย่างน้อย
นั่นแหละเอาไปแหย่มันขึ้นอีกละ
เอาไปกินกัน
โอ้คล่องขนาดวะ
สองซองครับ
เลียวรถ
กาแฟเหมือดซองหนึ่งกับเอ็มร้อยกว่าหนึ่งครับมื้อนี้
มันเนี่ย
ครับ
เพิ่งก็กินเปียงกันเถอะ
เอามาท่านพ่อดีผีใบท่านในถอนเนี่ย
ว่าตอนนี้ตอนเลย
บอกว่าท่านถอนกาแฟอยู่
อีกจักซองบัดนี้
อีกซองหนึ่งพอดี
อีกซองนี่ <laughs> ยามแลงบ่ต้องหลับบ่ต้องนอนเลย
พูดนะครับสองพูดนะ6 ทุ่ม
6 ทุ่ม
6 ทุ่มใครนอน
6 ทุ่มจังได้นอน
ครับลูกสาวท่านนอนเด้
เก็บขี้เหล็กพี่น้อง เอาล่ะพี่อีกเยอะก้านแดง นะครับ ขิงๆยังสิก็แซ่บแล้วครับเด้อขิงๆ บักพร้าวเฮาอีก3 ปีสิได้กินหน่วยบ่นี่
คาดการณ์ว่าอีกหาครับ
<laughs> ปวกขึ้นพี่น้องปวกขึ้นนะครับ
สาม สามคือกี่หน่อยพวด
เท่าใดก็สามมันต่อเฮา อันนั้นต้นก็เป็นหน่วยแล้วล่ะ ครับพี่น้องโอ้อันนี้แฮงอ้วพี่น้องเด้อ นะครับ งบประมาณก็แค่เอาเต็มกระตาพูนๆก็พอแล้วครับมื้อนี้ นี่ กระตาพูนๆ
อั นนี้ทิ้งบ่ได้เลยครับนี่ประโยชน์มีอีก
แม่น แม่น
เฮ็ดต้นเผาป่าได้ครับนี่
เห็ดฟืนเห็ดตอง ว่า
จะเป็นต้นเผาป่าได้อีก
ป้าสงกรานต์พอดีเนาะ
แม่นครับ
นะครับ โอ้มาทันเถอะ อย่าไปตัดไก่น้ำเลยเด้อปลากินเด้อ สวบคนกลับเลยได้ปลาอยู่เป็นปลาหลาย
ดีป่ะลูกพี่ ดีง่ายไหม
ฮะ
ดีง่ายไหม
หลีบ่หลีจังได เออ นี่นะ ผักกันจองเขาหลายบ่
โป่งงามเลยพี่
งามอยู่เป็นหัวยำเบิดแล้วบ่
บ่ครับบ่งามหรอกมีน้ำนี่จ้ะลูกน้องปล่อยน้ำใส่แล้ว
ก็อ้าย พวกอ้ายก็เปิดใส่ไว้อยู่เด้
มันนั่นไปดำลงอยู่
มีแต่คนอันเราไปลักปิดเนาะ <laughs>
ของหูปลาไหลหูหนึ่งเนี่ย เนี่ยเรายื่นเป็นร้านโต
ต้นแดงเนาะ
หัวเลยลูกพี่
ไหน งามบ่
งามครับ เบิ่งยอดครับ
บ่ต้องทาลิปเลยบ่
บ่ต้องทาลิปสติกเลยครับ จับยำเลยเหรอครับ บ่ต้องลวก
มันสิบ่ขมติ
บ่ครับ แต่หน่อไม้ผักกระเดาขมมันยังกินครับ
เนาะ
เนี่ย
ภาษาขี้เหล็กขมไปซื่อเนาะ กินดิบๆได้เลยล่ะติ
ว่าดีปะเนี่ยครับ
นี่นะบ่าว จงไว้เฮ็ดหยัง เออ น่ะ
ลูกพี่ว่าฝนสิตกว่ามัน
บ่เหลือดอก เอาปานนี้
แม่นบ่
จนเหี่ยหำย่อยปานนี้
ฝนบ่เหลือ เหี่ยฝนบ่เหลือ
ฝน <laughs> ฝนมาติ นี่นะ ไปหยัง ปื๊ด นี่นะ
เดี๋ยวครับ ตัดแต่งงานอย่างนั่งมากัน
แต่งหนา บ่แม่นเอาตัดมันทิ้งนะ ง่ายๆ แต่พอ เอาไว้หั่นละ เดี๋ยวให้เห็ดเกิด ปื๊ด เดี๋ยว YouTube ครับผมพี่น้องเด้อ นะครับ ออก YouTube เท่าใดคนเบิ่งเท่าละ 100 คนครับพี่น้อง ตอนนั้นและตนก็ยังนี่ ซอยแชร์แล้วอัน
ไม่ครับ พระเอกไม่
ดังระเบิดระเบ้อนะพี่น้อง ตอนนั้นและตนก็ยังนี่เด้
เป็นอะไรนะตัวนี้ครับ พระเอกลูกจิตนะครับ
สวนเกษตรดีๆ ยังสิหาเบิ่งยากคือหยังนี่พี่น้องเด้อ นะครับ ส่วนมากผมสิถ่ายเฉพาะในสวนผมเพื่อว่าให้เป็นนะครับ เกษตรตัวอย่างให้กับเกษตรกรทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่าพี่น้องเด้อ ให้นะครับ พี่น้องเฮานะครับ หันมาเฮ็ดการเกษตรให้หลายขึ้นนะครับ นี่ตัวนี้ เพราะว่าผมก็เป็นคนรุ่นใหม่นะครับ ผมอายุบ่ทันหลาย แต่ว่ามีสวนเกษตรประมาณจักไร่ 20 ไร่ได้บ่
โอ้ 50
โอ้ย อย่าว่า 50 ต่อ <laughs> มึงก็เว้าโพดเนาะ ประมาณ 20 กว่าไร่นะครับผม ซึ่งอายุผมก็บ่ทันฮอด 40 พี่น้องเด้อ ก็สามารถมีสวนเกษตรนะครับ 4 ปีได้แล้วนะครับ ก็มีต้นไม้ใบหญ้าใหญ่ ยังอีกเมื่อพวกผลไม้เนาะ
ครับ
พวกพืชต่างๆ ก็สามารถเก็บกินเก็บขายได้แล้วนะครับ
บักมี่ครับ ประเภทใหญ่ที่สุดคือบักมี่แหละครับ
บักมี่ใหญ่บ่
ใหญ่ครับ
ถ้าหล่นใส่หัวคนนี่เรียบร้อย
นับ บ่ต้องนับคือ
พุ้นนะข้างล่างนะ เมื่อบักทีละเด็ด คาแต่ฝอยอยู่หั่น โอ้ยเนาะ คันได้ฝอยเนี่ย น้ำบ่ไหลไฟบ่ไหม้พุ่นล่ะพี่น้อง <laughs> มันเบาถือบ่ฮึ บ่ถือเลยเนาะ ต้นนี้นะ งามบ่ต้นนี้
เมิดสา
ป๊าดพี่น้อง
เกิดมาหมอก็เห็นยอดขี้เหล็กมาคักมาเนี่ย หลุม เป็นน้ำคนตัดใจพวกครับ คนตัดหญ้า
บ่ ตัดแต่ต้นอ้ายทิ้งนะ อยู่ซื่อนี่ อยู่ซื่ออะไรล่ะ ตัดโคนทิ้งเลยแหล้ว
มันหลายต้นนะครับ
บ่ อ้ายเห็นอยู่ต้นหนึ่ง
มันหลายต้น
อ้ายจำได้เลยล่ะ
กินมาทางนี้ตัดออก
โอ้ย เฮ็ดบาปผู้ปลูกข้างเนาะ ตัดหญ้าเอาตัดต้นไม้กันทิ้งไว้ ม่วนๆ พี่น้อง นะครับ หากินยากพี่น้องเด้อ แฮ่งอยู่ต่างประเทศนะครับ ต่างประเทศนี่แฮ่งแพงนะครับผม เขาเจ้าเอาแต่ใบแก่ๆ ไปขายให้นะครับ อยู่ต่างประเทศ บ่แม่นอ่อนๆ จังซี่เด้ เอาบ่าวเอานี่ เพีย ขี้เหล็กยอด มีงามแน่ ขี้ไร้แน่พี่น้อง <laughs> แต่ว่างามเบิดก็บ่แม่นนะครับ
มันแรงครับ มันแรง คันปกติมันบ่เป็น
เอายอดมันแหน่ ตัดจะทิ้งไหล
ผมสิเตรียมกับตาไว้
บ่ ห่วย เออน่ะข้างล่างอีก เก็บขี้เหล็กให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับคลิปนี้เต็มๆเลยนะครับพุ่นนะครับเป็นซองอุดหลุดดีๆนะครับผมบรรยากาศสวนเฮานะครับ ตอนนี้ก็เวลาอยู่ประมาณจัก 3:30 นนะครับ 3 โมงแลงนะครับ วันนี้วันที่9นะครับ9 เมษายนอีก4 วันนะครับ ปีใหม่ไทยหรือสงกรานต์นะพี่น้องเด้อนะครับผมก็ เร่งเติมน้ำอยู่ในสวนผมนะครับเพื่อว่าสิเป็น หม่องเล่นน้ำนะครับผมบ่มีห่วงบ่มีหยังหรอกครับเล่นไผเล่นมันเลย
บ่ต้องห่วงครับ
บ่ต้องห่วงแม่เมื่อมานี่นะ มันเกิดอะไรขึ้น พี่น้องเป
เบิ่งครับนวัตกรรมใหม่ครับยอดขี้เหล็กนี่ซ้ำยอดอีถึกเลยครับ
ิด
นวัตกรรมใหม่ครับเนี่ย
เนี่ยตัวนี้โคตรงามอีหลีพี่น้องเด้อ ป้าขอ
แม่น คนบ่ฮู้ก็ว่ายอดอีถึกพุ่นนะครับเนี่ย
ว่า งามอีหลีพี่น้องพุ่นนะ เอายอดงามๆมาให้อ้ายเบิ่งจักบาทเนาะให้ FC เฮาเบิ่งดูหาขัดเกตเออนี่ละนี่ละ
ยอดงามครับ นี่
แม่นเบิดแล้วล่ะ
มันก็งามหมดแล้วครับนี่นะ
ก็บอกว่าตัดมาให้เบิ่งแน่บ่ได้ห้วย
นี่ครับ
ปื
เอายอดเดียวก็พอครับบ่ต้องกำฮอตนั่น
ด บ่เอา พุ่นน่ะเบิ่งพี่น้อง ต้นนี้ก็สิว่าแกงได้ถ้วยหนึงมันบ่
เอาไม่เป็นที่หมอหน่อยเลยครับ
มื้อนั้นอ้ายซื้อหนังควายมาจักอ้ายเอาไว้ไสวะ หนังควายแหม
ไว้แจงใส่ขี้เหล็กกระเทียบครับหนังไฟหนังซ้อม
เออ ก็ยังว่ามันแซ่บบ่หนังควายมันสิแซ่บกว่าหนังงัว
แม่นครับมันหนาวกันจ้ะ
มื้อนั้นซื้อมาเป็นโลละ100บ่มันแห้งเพราะหนังควายมันหนักเติบเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันแซ่บเดี๋ยวสิไปค้นหาเบิ่งอยู่ หนังควายนะครับ
แกงใส่ขี้เหล็กนี่โอ้ยของมันเข้ากันครับ
ที่ยังมือเมาทั้งมีก่อน
มีกันไหล
โอ้ม่วนเลยนะพี่น้องเพลินเลยนะครับเพลินเลย นะครับบรรยากาศดีๆนะครับผม ใกล้ที่สงกรานต์แล้วคนก็เริ่มหยุดงานนะครับ มื้อนี้นะครับผมถนนมิตรภาพรถติดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับถ้าผู้ใดที่ออกจาก นะครับเมืองหลวง หรือว่า มาจากทางไกลนะครับให้วางแผนการเดินทางนะครับผมแนะนำถ้ามาเส้นโคราชถ้าผู้ใดที่ไปจังหวัดขอนแก่น ไปเส้นโซนหนองคาย <laughs> นี่นะ หางหนองพี่น้องเด้อหางหนอง เป็นมีคนหอยคนบ้านป่าบ่
บ่มีครับลูกน้อง
บ่มีติ
ครับวันลูกน้องกับมันรอจนทางเป็นสวกครับ
เขา ว่า
ครับรอเบิ่งความเรียบร้อยให้ลูกพี่สั่งครับลูกพี่มาอยู่
เออ
เลยสั่งมาเขามาเฝ้าสวนมานะครับ
ได้ยักตัวปลาวันน่ะ
วันนะครับไม่ได้จักตัวครับหลุดหมด
<laughs> ให้มาเฝ้าให้มาหลัก
เอามาเฝ้านะครับเฝ้ากันนับตกเบ็ดขึ้นมาเบิ่งว่ามันยังครบบ่นะครับ
แม่นบ่ ขัด โอ้ตัวเบ็ดขึ้นมาเบิ่งว่ามันยังครบบ่
ครับมันยังครบทุกตัวบ่ถึงนี้เป็น
แล้วก็ปล่อยคืน
ปล่อยขึ้นครับ
ว่า ปื๊ดพี่น้องเบิ่งผมจะให้เบิ่ง ยอดขี้เหล็ก
นั่นครับยอดขี้เหล็กครับบ่ทันตัดเด้ครับเนี่ย
มา คิดเห็นสมัยตะกอนเด้ ซื้อเขากินนะ <laughs>
แกงใส่น้ำปลาแดกนะครับ ผู้ใดบ่มีหนัง
งามงามงาม
ว่าได้หยับมวนเลยเนาะ
แต่ปีนี้อย่างดีบ่มีเพลี้ยนะครับจังทุกปีเพลี้ยกินนะครับ
มีแต่ยอดงามครับเบิ่งโดดครับหัวดีไงนี่ครับ ตามจริงเนี่ยครับบ่ต้องใช้กรรไกรหนีบไปเลยครับ อันนี้เอาแบบคอนเทนต์อย่างไร ตามจริงเอาเล็บดิดเอาเด็ดเอาเลยครับ
ว่า
มันหัวแห้งครับไม่ต้อง
นี่โลด
หัก
หนีบหนีบอันใดมันใหญ่ๆหนีบออกให้อ้ายนะ จ้ะ ย้อนเหลือตาเต็มอยู่บ่เอา ให้มันโป่งไหม ข้างหลังคักๆเด้หัวคักเด้
ข้างหลังทั้งหลังนั่นนี่ครับปรุงไหล
นี่น่ะ
ปรุงไหลครับ
ถ้าเฮาเด็ดออกนั่นน่ะมันน่ะ ออกเลย แต่งไปพร้อมพี่น้องมันค่อยบ่เสียเวลาเฮาขี้คร้านให้มันแล้วไปเลย
ลูกพี่เอานิ้วออกแล้วลูกพี่นี่ไปน้ำขี้เหล็กเลย
<laughs>
ไปขี้เหล็กได้ก็มีกุ่นเดี๋ยวได้ไปเลย
คือเป็นมีสีแดงๆไปดิ
ขี้เหล็กเนี่ยยอดแดงกันแก่มาดีว่าเลย
นั่นปรุงมาพุ่นไปอีกต้น นี่แห่งคักนี่งานนี่บ่ออก ผู้ใดหนีบ นี่
มาท่านหนีบเนี่ย
หนีบออกเลย ให้มันเป็นปุ๋ยอยู่นี่แหละหนีบออกเบิดเลยนะระโยงระเยงอยู่ กันคนอันนั้น
แม่นครับงั้น
กันคนหว่าน
ทางเที่ยวไปอยู่บ้านอยู่สองลูกน้องมาว่าท่านยัง
เรียบร้อยเลย
ครับ
เหลือแต่ซื่อ
เปลี่ยนแต่ว่าหว่านหัวอาหารเนาะครับเต็มเหียเนี่ย โอ้ยเว้าไปไว้เขาเจ้าอยู่ล้างเทียนนี่แหละ
เขาจะรู้อะไรดิ <laughs> โอ้ยบักหนีบกับม่วนกุบฟ้าแล้วเบิ่งพี่น้อง
เบิ่งครับม่วนบ่ม่วนเบิ่งกระโดดเฮีย
<laughs>
ประมาณครับก็นักยิมนักจิก
มันฮ้อน
ฮ้อนแฮงครับมื้อนี้ฮ้อนครับอีหลี
ฝนตกแท้มื้อนี้
เบิ่งพยากรณ์แมวสุขสันต์กับแมวสุขสันต์นะครับ
<laughs>
ตกอยู่ครับสุกใดก็ได้ ผมมาสุขสันต์เนาะสุขหยังดอก
เออ
ก็ตกจักเที่ยฝนผมสิเบิ่งอีกจักเที่ยบ่บุ
พยากรณ์น่ะ
เที่ยครับพยากรณ์อากาศแมว
มันตกอยู่
จักตกอยู่ไสบุ
มันตกทางอื่น
ผมน่ะรอแล้วรออีกอยู่
มันตกบ้านเฮาเนาะพุ่นน่ะยอดงามๆมันตกมันบ่ตกบ้านเฮาเนาะมันตกทางอื่นเนาะ
มันว่าไปได้มันสำปะหลังกับเปียวมันสำปะหลังพันธุ์ไหนว่าใบโลนมัดเดียวแล้วต้นเจดีอยู่บัด
<laughs>
ปลูกได้ข้าวหนึ่งอะ
บ้า น่ะตัดเอางานี่ออกอย่างนึง พุ่นน่ะข้างล่างเออละ
วันนี้มันตายแล้วผมรีบเดี๋ยวตัดออกเลย
นั่นแหม่ เออละ ไป ถ้าบ่ลิมันก็สิบ่โป่งดีนะครับพี่น้อง มันต้องลิออกนำนี่ ให้มันเหลือขอหลอโลดให้มัน โป่งใหม่อยู่ดอก บ่โป่งก็ให้มัน มับไปโลด โอ้เหลือมีหอมแล้วเว้ยบัดนี้
นี่ครับ อันนี้ก้านแดง
ก้านแดง
กระทงแก่หน่อยครับ
โอ้ย
เพราะว่านัดด้วยหลายมือแล้วว่าได้เก็บครับ
<laughs>
นัดแล้วนัดอีกนัดแล้วนี่อีกลูกพี่ก็ติดแต่งานครับ
บ่ว่าง
ได้ไปมาคอนเทนต์ยังไงเด้
บ่ได้พี่ อันให้พี่น้องเฮาเบิ่งจักเที่ยเลยแม่นบ่
ครับได้ไปพี่น้องเขามาเบิ่งเก็บมันร้อนมันนี่
เพียพี่น้อง เพียงามอีหลีนะครับพี่น้องเบิ่ง เต็มกระตากระตา บ่แม่นน้อยๆนะครับเต็มแล้ว
อันนี้เก็บที่บ่ตั้งใจเอาไปไหนเด้ครับคันตั้งใจเอาอีหลีมันได้สองกระตาเด่น ทั้งตัด
มันเหลืออีกหลายโซนพี่น้องเด้อหลายอีกโซนนะครับ อันนี้ก็ที่แกงนะครับ แล้วก็ช่วงอีกจักน้อยก็ ที่จงไว้อยู่ดอกพี่น้อง นี่ครับก็ ขี้เหล็กแล้วก็ต้นนี้เป็นโฮมพี่น้องเด้อปลูกข้าวเดียวนะครับเขาเรียกว่าต้นอะไรเอ่ย
ต้นจานครับ
ต้นจานพี่น้องนะมีทุกมุมของสวนหรือเปล่า
มีทุกมุมครับบางมุมก็ตัดทิ้งครับ
<laughs> อันเดียต้นนั่นเดีย
<laughs> อันนั้นขาด
แต่ว่ามันโป่งไหมมันโป่งไหมต้น คือมุมป่าไผ่ป่านั่น กับมีต้นถึงสองต้นผลมุมสองต้นแล้วก็มุมนี้อีกต้นนี่แต่ว่า
สองต้น
ต้นนี้คาดว่าอีกบ่โดนก็เป็นหยังก็เป็นดอกให้พี่น้องเขาได้ชมนะครับเดี๋ยวที่ได้เห็นดอกจานนะครับ
เป็น ดอกงาม
ครับผมปลูกไว้หน้าสวนเพื่อประดับนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ที่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งสองคลิปนะครับผมคลิปเก็บขี้เหล็กแล้วก็ คลิปพายางเลาะอ้อมสวนให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ตัวนี้เราจะได้ไปเก็บใบกล้วยไปให้ปลานะครับ นี่ยืมตัวพระเอกมานะครับปกติพระเอกที่ไปยังก็ ไปเก็บใบกล้วยพี่น้องเด้อ
นู่นครับ ใบกล้วยอยู่ครับบัดนี้บัดนั้นได้นั่นนะครับบัดนั้นเช้ามีแห้งดอกลูกกี้ซกเข้มงวดครับตัวนี้
ครับ ว้ายเข้มงวดเนี่ยแหละเนาะ
หันบ่อยู่กับสร้างคนมาจอบเลยครับ
<laughs>
<laughs> อยากได้ลูกน้องในเช้าเมื่อย
ขนาดว่าญาติในเสาเมียได้เขียนฮอดอูนะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
ลักแขนเปี้ยครับ
รอแต่ฝนครับเพราะว่าผมจะลงต้นไม้นะครับ นี่แหละมันยากเดี๋ยวสิพาไปเลาะเก็บผักกันจองพร้อมนะครับกับเอามิมนะครับในคลิป2ครับเดี๋ยว คลิปแรกเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งไปเก็บผักขี้เหล็กอีกจักกอนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้บ่เก็บบ่ได้นะครับเมื่อมาเก็บทั้งนี้ เดี๋ยวติดนี่ครับ ปื๊ดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง สุดยอดนะครับ
อ๋อค่อยตัดตอน
มากเลยว่ะป๊าด
รอบมัน เนี่ยพระเอกเกาหลี
พระเอกเกาหลี
ครับกุยจนหึ้นครับ
กุยจนเฮิน นี่ครับพี่น้องเบิ่ง เปิดเบิ่ง เพียเอาซีกอนี่พอเด้อ เพราะว่ามันนั่นแล้ว โอ้ย งามคัก เอากุยจนหึ้นแล้ว
กุยจนหึ้นนะครับนี่ฝากติดตามแม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นั่นเลยต้นเงาะครับผมพี่น้อง
พระเอกไม่ครับ เบิ่งหน่อยครับตัวกับพ่อใหญ่น้อยๆดอกบ่ทันลง
ออกคลิปยามใดบ่เกิน100คนเบิ่งครับพี่น้องโอ้ยเนาะ กูละอ่อนซ้อนนี่ดีว่ะ เวทนาเราอีหลีครับ มันจะออก YouTube อยู่สวนผมยามใดพี่น้องเด้อไม่เกิน100คลิปว่าซั่นเป็นแต่ภูมิใจคือหยังนี่ โอ้โหก็เงือดคือกันเลยเว้ย
ฝากกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ฝากเราเนี่ยครับเด้อเราแห่งอึดแห่งอยากอยู่
แหงอืดแหงอย่างทุกแหงยากครับแก้ผ้าจีทุกมื้อ
<laughs>
มื้อใดผมมาแก้ผ้าจีมื้อนั้นก็ไปนอน
บ่ได้นอนเลย
ถ้าเหม็นจีวัง
<laughs> แห่งทุกข์แห่งยาก นี่แหละ แต่ว่ากับบ่อื่นต้องกินหรอกครับเพราะว่าลักไปเรื่อยพี่น้องเด้อปูปลาหน้าน้ำบ่อึดแล้วว่ะ
น้องรักแม่ลูกพี่เบิ่งบ่ดีป่ะบ่ได้รักได้เอาแต่หลุดน้ำลูกพี่บ่เห็น
<coughs> เอาแต่ยามบ่เห็นแต่
เอาแต่ย้ำบ่เห็น
ปืด นี่ครับโอ้ยผักขี้เหล็กเฮางามๆนี่ บ่แม่นตัดรอบเดียวเด้พี่น้องหลายรอบบ่เด้ มันเบิดในเด้อบ่าวเอ้ย
ครับเนี่ยแต่ถ้ามีกินลงมาในขี้เขียวมันแมงบ่
เอาก็บ่ได้กินคนเดียวแจกพี่แจกน้องกินตัวเนาะหั่นน่ะ คันปั้นขายก็สิได้เป็นร้อยพุ่นแหล้ว ปั้นละ20 บาทพี่น้องแต่ว่าก็ขี้คร้านตัว <laughs> แต่งออก
แจกพี่แจกน้องกินนะครับ
แต่บ่แจกเพิ่นสิด่าเฮาพี่น้องเด้อ <laughs> เว้าเพื่อนพร้อมพุ่นละ <laughs> นี่
คอน
อันนี้คือความจริงนะครับ บ่แจกลองเบิ่งสิล่ะบักห่าเอ้ยขี้ถี่แท้ว่าติเนาะ
ขามไปไหนล่ะครับ
มึง มึงแจกแต่ซุมนั่นล่ะบัดกูนะว่าติคือบ่แจกแหน่พุ่นแล้ว นั่นข้าแจกก็ยากบ่แจกก็ยากพี่น้องเด้อคนเฮามันบ่พอดีจักอย่างเด้อเดี๋ยวนี้แค่เนี่ยแต่มันบ่มีซั่นตัวเอาตัด <coughs> มันต้องขายมันบ่มึงคันขายก็ว่าขี้ถี่อีกบาทที่นี่
ว่าเห็นแจกเงินขี้ที่
เออโอ้ย
ยากครับยากยากยากครับยาก
คันแจกบ่ครบก็ว่าอีก
แจกบ่ครบกันว่าอีกยากอีก
เอานี่ตัดลงนี่เลย เว้าม่วนนะพี่น้องเว้าม่วนกันซื่อเด้
เราเห็นเว้าหัวไปทาง
ครับมันแต่ว่าก็เรื่องจริงกันแล้ววะ <laughs> เอา โอ้ยสะอ่อน สะอ่อนพี่น้องอยากให้พี่น้องเฮามาเห็นนะครับ แต่ว่า มันฮ้อนพี่น้อง แต่ว่าก็มีน้ำให้เล่นอยู่ดอกถ้าผู้ใดมักเล่นน้ำ หรือว่าผู้ใดสายดื่มจักหน่อยก็สิมีกับแกล้มให้อยู่นะครับ นี่แหละ
เลี้ยงกับแก้มบ่ครับกินจนตายปลาครับพี่นี่
บ่ห่วง
อยากมากินมาเที่ยวมาได้เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
บ่ต้องห่วง ทั้งนี้ก็สิเป็นของใส่ไก่เดี๋ยวผมจะเฮ็ดเป็นคลิปสองให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ สำหรับ FC ใหม่ๆนะครับ FC เก่าๆเพิ่นรู้นะครับว่าผมเฮ็ดตั้งแต่พื้นที่ที่บ่มีหยังนะครับ FC ใหม่ๆยังไม่รู้นะครับตัดลงโลดเด้อน่ะอันสูงๆนั่น
ครับผม
ถ้าพูดเตี้ยๆเนี่ยมันตัดบ่ถึงเด้อนั่น
ตัดบ่ฮอดครับแบบบันไดน่ะบ่ไหวเอา
เออขั้นแบกบันไดนี่ล่ะ มันบ่อนตัดยากต้นมันสูง ก็ว่าเด็กน้อยก็ตัดได้จังซี่นะ เนี่ยเบากลับลงเลย มันสูงเกิน อันนี้แค่ปลูกมันเหลือนะครับผมที่ผมเอาปลูกนี่มันเหลือนะครับ
มันเหลือ
มันเหลือที่ผมปลูกคิ้วนั่นนะครับมันก็เลยอันนี่แหละ
มันเหลือเคียงตัดหญ้าครับ
มีลวดอ้ายจำได้ว่าต้นหนึ่งอยู่ซื้อพุ่นละบ่ทันเห็นปงเพราะต้นอยู่
มันตัดตอนนะครับตัดตอน
ขาดตัดตอนละ
เก็บยากมันก็เลยต้องตัดออกง่าย
นี่ใส่มือก็ได้พี่น้องเด้อ มันอ่อนอยู่นะครับ ใส่มือก็ได้ แต่บ่มีมีดก็เอามือนะครับ
เด็ดเอาเลยครับ มันอัวอยู่ครับ มันอัว มันเด็ดขาดยังไงเนี่ย
แต่มันอัวมันหักเปาะหักเปาะเลยจ้ะ เฮาบ่อึดบ่อยาก เฮาบ่ต้องเอาแก่ปานใดดอก นะครับ โอเคพี่น้องเนาะนะครับ มื้อนี้กะคลิปแรกนะครับ ตอนแรกกะเป็นขี้เหล็กเนาะ หนึ่งกะตานะครับ ซึ่งบ่ทันได้เก็บเบิดรอบสวนนะครับพี่น้องเด้อ เนี่ยครับ โดยบ่าวหยัง
กุยจุงครับ
บ่าวทศพลนะพี่น้องเด้อ
ธีรเดชครับ ธีรเดช
ธีรเดชนะครับ
ทศพลเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ
ทศพลนี่คืออดีตครับ
อดีต
เปลี่ยนเป็นธีรเดชครับ
ธีรเดชนะครับ
ครับ เบิ่งคือหล่อขึ้นจักหน่อยนะครับ
เบิ่งคือยังมีชื่อเสียงแต่ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเฮาเบิ่งคลิป 2 ต่อเลยนะครับ จากนี้นะครับพี่น้องเด้อ ต่อจากคลิปแรกนะครับ คือเก็บขี้เหล็กนะครับ มันยาวโพดพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาย่างรอบสวนอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าทางสวนทางนี้พี่น้องเฮาก็ทันได้เห็นนะครับ สวนรอบคลองไส้ไก่นะครับ เดี๋ยวสิไปเอาผักกันจองจักกำหนึ่งเนาะเมื่อเนาะ
ครับผม
เอาจักกำหนึ่งครับ ไปเก็บผักกันจองนะครับผม โอเคพี่น้องเนาะ ต่อคลิป 2 กันเลยนะครับ